ยินดีสนั่นวงการ พิธีกรสาวสุ่มวิวาห์เงียบเป็นครั้งที่สาม พิธีกรสาวคนเก่ง บุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนชาวเน็ตพุ่งเป้า โยงประเด็นข่าวดาราดังกำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันจากปากเจ้าตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พิธีกรสาวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อว่า ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและทุกความคิดเห็นที่มีให้กับบุ๋มนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่บุ๋มพร้อมชี้แจง บุ๋มแถลงแน่นอน ตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องโฟกัส ดีใจที่สังคมไทยเปิดกว้างและเป็นพลังบวกให้กับผู้หญิงคนหนึ่งขนาดนี้ ล่าสุดมีเรื่องราวน่ายินดีมากๆ มีรายงานว่าบุ๋ม ปนัดดา และแฟนหนุ่มก็อต อธิป อนันทวรรณ ดีกรีนักกีฬาเพาะกายอิสระ และนักกีฬายิงปืน รณยุทธ ทีมชาติไทย ได้แต่งงานตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว โดยเป็นการจัดพิธีมงคลกันอย่างเรียบง่าย และเรียบง่าย เพราะอยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆของทั้งคู่ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สามสำหรับบุ๋ม ปนัดดา ขอแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่